ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วทุกคนค่ะ ใครที่ตามหารถครอบครัวอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คันนี้นะคะเป็น Fortuner สองจุดแปด โฟร์ wheel รถปี สองพันสิบหก ราคาดีดีทุกคนค่ะ ไม่เกิน แปดแสน นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วทุกคนค่ะ คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินที่เราเรียกกันว่าสีเทานะ สวยมาก คุณดูดิ นี่ค่ะ รถปี สิบหก นะคะ ไมล์วิ่งไปแสนกับ ยี่สิบ โลเท่านั้น นี่นะคะ กระจังหน้าเท่ๆ แบบนี้มาให้นะคะ รถปี สิบหก ที่เลี่ยมมากๆนะคะ มีนกนะคะมาอึไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวล้างให้นะคะ รถเพิ่งเข้าเลยนะจ๊ะ กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้า Daylight Projector นะคะ ตัดหมอกให้ครบชุดค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด โฟร์ wheel นะคะ นี่จะได้ในส่วนของล้ออัลลอยสวยๆ ยางโยโกฮาม่านะคะ ยางปีใหม่จัดไว้ให้แล้วหนึ่งชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ปลายกระจกนะ นี่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นี่คมชัดมากๆนะคะ มือจับโครเมียม รถคันนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บก็รีวิวให้ดูก่อนเลยนะ ฝุ่นเยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะจัดการให้ทำสปาให้โอเคไหมให้ดูความสวยความสวยนะคะ นี่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว Sigma โฟร์ นะคะ ตรงรุ่นเลยได้เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังให้ครบค่ะ ไฟท้ายสวยๆ นี่นะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้า นี่เพื่อนๆคะ เปิดขึ้นไปง่ายๆ สะดวกสบายแบบนี้เลยนะ สำหรับภายในก็จะได้ได้โซนนะคะ เก็บของตรงนี้นะคะ บางส่วน แต่สามารถพับเบาะแล้วก็แขวนได้ขึ้นไปอีกนะคะ มีช่องแอร์มีให้ทั่วถึงเลยนะจ๊ะ ช่องแอร์ทั่วถึงเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะ เพดานสะอาดสะอ้านมากๆ มีไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ รถนะคะ ที่ใหม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยทุกคนคะนะ เลขเครื่องเลขถังเดิมทุกอย่างนะคะ รับประกันไม่มีชนเปลี่ยนเครื่อง หรือจมน้ำมา ไฟไหม้ก็ไม่มีนะคะ นี่คือรถสวยพร้อมคุณภาพพรีเมียมที่พูดได้เต็มปากเลยนะคะ วางใจได้ค่ะ ได้ชุดเบาะสวยๆนะคะ ตัว โฟร์ wheel เบาะจะได้เป็นเบาะแบบนี้นะทุกคน เบาะสีคาราเมล <laughs> สวยมากเลย ที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ อยู่นี่แล้ว มีนี่ค่ะ เต้าเสียบไฟนะคะ ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ power outlet ก็อยู่ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ นี่คือไฟกลางเก๋งนะ เพดานสะอาดสะอ้าน แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทุกที่นั่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ ที่นั่งของคนขับกันบ้าง นี่ ที่นั่งของคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะหนังปรับไฟฟ้า นะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้มาให้ รถปี สิบหก ทุกคนมาดูไมล์กัน ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนกับ สิบเจ็ด โล หนึ่งแสนกับ สิบเจ็ด โลเท่านั้นนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า นี่ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ Paddle Shift Cruise Control ให้ครบชุดเลย จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ตัวเลขดีไซน์สวยๆนะคะ เป็นจอคมชัดมากๆ แล้วให้ดูด้านล่างนะคะ นี่เป็นแอร์นะคะ ปรับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ แอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้ปรับ temperature นะคะ ทิศทางลมนะคะ แรงลมได้เลย ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ และนี่คือฟังก์ชันขับสี่ของเขาทุกคนค่ะ อยู่นี่เลยนะ ขับสี่แท้ๆต้องมีตรงนี้นะ นะคะ นี่ค่ะ นี่คือโซน โซนที่วางแก้วนะคะ สวยมากๆเลย เกียร์ออโต้จะขับแบบ Eco Mode Power Mode ก็ได้ด้วยนะคะ มีจาก book service เอกสารสำคัญติดรถมาให้แล้ว ภาษีพรบต่อให้ คันนี้นะ สวยมากทุกคนดู นี่นะคะ ม่านบังแดด มีมาให้ด้วยนะคะ สวยจริงๆนะเป็น Fortuner สองจุดแปด โฟร์ wheel ขับสี่แท้ๆนะคะ คันนี้ราคาพิเศษพิเศษเลย ป้ายอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้พลอยให้เพื่อนๆที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดีไหมนะคะ รถสวยๆ จัดมาให้หนึ่งคัน คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ทุกคนได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ เจอแล้วค่ะ ออกรถกับพลอยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ อยากได้คันนี้ต้องจัดแล้วติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ รถสวยมากเลย